เพื่อให้เด็กเนี่ยได้เกิดการคิดแล้วก็การแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบนะคะ โดยการผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบ Unplugged Coding
การจัดการศึกษาหรือการทำให้คุณภาพของคนในเมืองดีขึ้นเนี่ยก็คือการพัฒนาเมืองที่ดีที่สุดกรุงเทพมหานครก็เลยมีโครงการที่พยายามจะดึงความสามารถของเด็กๆขึ้นมานะครับแล้วก็ส่งเสริมให้เขามีทักษะที่ดีขึ้นนะครับมุ่งเน้นที่จะดึงให้เด็กๆทุกคนเนี่ยรู้ว่าตัวเองสนใจอะไรนะครับแล้วก็มีทักษะอะไรที่เป็นความถนัดเฉพาะตัวของเขาโดยที่เราใช้จัดการเรียนรู้แบบ STEAM Education หรือ Unplugged Coding เนี่ยมาใช้ในการดึงศักยภาพของน้องๆก็ขอให้คลิปนี้เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็ทำให้การจัดการเรียนรู้ในโรงเรียนประสบความสำเร็จนะครับ
เนื่องด้วยโรงเรียนแจ่มจันทร์นะคะ มีสถานีแหล่งการเรียนรู้ภายในโรงเรียนทั้งหมด สิบเจ็ด สถานีนะคะ เช่น สถานีรายเรียงเพาะพันธุ์ต้นกล้า สถานีเพาะพันธุ์กระบองเพชร สถานีผักออร์แกนิกปลอดสารนะคะ การศึกษาแหล่งการเรียนรู้ในโรงเรียนนะคะนำมาจัดการศึกษาในรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบบูรณาการ โดยเน้นให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ คิดริเริ่ม การรู้จักการแก้ปัญหา ตลอดจนการทำงานเป็นทีม พร้อมพัฒนาทักษะสื่อดิจิทัล ร่วมกันนะคะ การจัดการเรียนรู้จะเน้นในเรื่องของการจัดการเรียนรู้รูปแบบบูรณาการ ร่วมกันในทุกๆกลุ่มสาระการเรียนรู้ค่ะ การจัดการเรียนการสอนนะคะ จะจัดการเรียนการสอนในรายวิชาบูรณาการสถานีแหล่งการเรียนรู้นะคะ โดยเน้นให้นักเรียนนะคะ เรียนปฏิบัติจริงจากสถานีแหล่งการเรียนรู้ภายในโรงเรียนค่ะ ขั้นตอนการปฏิบัติการทำโครงงานสร้างสีสร้างสรรค์นะคะ ในลำดับแรกศึกษาแหล่งการเรียนรู้ในโรงเรียน เพื่อเลือกการสร้างสีจากธรรมชาติ โดยมีการนำใบไม้ที่ต้องการนำมาสร้างสีจากธรรมชาติ ได้แก่ใบต้นสัก ใบต้นหูกวาง กาบกล้วย ใบชะพลู ใบมะนาว และใบขี้เหล็กค่ะ และนำตัวอย่างใบไม้ที่ได้คัดเลือกมาสร้างสีจากธรรมชาติ โดยการต้มน้ำให้เดือด ฉีกใบไม้ตัวอย่างที่ได้เลือกลงไปต้มในน้ำเดือดค่ะ นำผ้าดิบที่เตรียมใส่ลงต้มในกระทะที่มีใบไม้ตัวอย่างนะคะ เรียงตามลำดับ นำผ้าที่ได้จากการย้อมสีขึ้นจากกระทะที่ต้มมาซักและตากให้แห้ง เตรียมร่างออกแบบสร้างสรรค์ผลงาน และนำผ้าที่ย้อมสีจากธรรมชาติ วัสดุจากธรรมชาติ วัสดุสังเคราะห์ วัสดุเหลือใช้ มาสร้างสรรค์ศิลปะในรูปแบบศิลปะสื่อผสมค่ะ
การเรียนรู้สนุกเมื่อได้ลงมือปฏิบัติจริง อีกทั้งยังได้เรียนกับสถานีแหล่งการเรียนรู้ภายในโรงเรียน ซึ่งทำให้สามารถลงมือปฏิบัติได้จริง ภูมิใจในผลงานของตนเอง เนื่องจากวัสดุเป็นวัสดุจากธรรมชาติ และเป็นวัสดุเหลือใช้ สามารถรังสรรค์ผลงานศิลปะต่างๆ ได้ด้วยตนเองครับ เมื่อได้ทำโครงงานสร้างสีสร้างสรรค์ทำให้มีทักษะในการทดลองเพิ่มมากขึ้น และยังได้ค้นคว้าจากสื่อดิจิทัลเพิ่มมากขึ้น เพราะได้รู้ว่าสีสามารถเกิดจากใบไม้ได้
โครงงานสร้างสีสร้างสรรค์นะคะ เป็นโครงงานนะคะที่จัดทำโดยการสร้างสีจากธรรมชาตินะคะ และได้สร้างสรรค์ชิ้นงานศิลปะในรูปแบบสื่อผสมค่ะ โดยเน้นให้นักเรียนนะคะ มีทักษะในเรื่องของสมรรถนะหลักครบทั้ง หก ด้าน มีทักษะในการอยู่ร่วมกับธรรมชาติและวิทยาการอย่างยั่งยืน พร้อมกับต่อยอดนะคะ พัฒนาไปสู่ทักษะอาชีพ โดยการจัดทำของที่ระลึกนะคะ แจกันดอกไม้ประดิษฐ์ และการจัดทำกิ๊บติดผมที่ทำมาจากสีย้อมผ้าจากธรรมชาติจัดจำหน่ายด้วยค่ะ
ค่ะในเรื่องของการใช้ STEAM Education นะคะ แล้วก็ Unplugged Coding มาใช้ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนแจ่มจันทร์นะคะ ซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยมีการนำเอ่อ สี่รายวิชาเนี่ยเข้ามาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนนะคะ โดยที่ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริงนะคะ เพื่อให้เด็กเนี่ยได้เกิดการคิด แล้วก็การแก้ปัญหา อย่างเป็นระบบนะคะ โดยการผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบ Unplugged Coding ซึ่งเป็นการสอนให้นักเรียนเนี่ยเกิดความคิดอย่างเป็นระบบนะคะ โดยผ่านเกมโดยที่ไม่ผ่านคอมพิวเตอร์ค่ะ ซึ่งทำให้เด็กเนี่ยเกิดการเรียนรู้ที่มีความสุข แล้วก็สนุกกับการเรียนนะคะ ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนแจ่มจันทร์มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในที่สูงขึ้นนะคะ มีผล โอเน็ต เนี่ยผ่านระดับประเทศทุกวิชา แล้วก็มี รางวัลล่าสุดก็คือนักเรียนสอบชิงทุนของกรุงเทพมหานครได้ที่หนึ่งของสำนักงานเขตวัฒนานะคะ ส่วนในเรื่องของด้านกีฬานักเรียนก็สามารถเป็นตัวแทนของกรุงเทพมหานครนะคะ เข้าแข่งขัน กีฬาระดับท้องถิ่นระดับประเทศนะคะ ในเรื่องของแบดมินตันได้รับรางวัลเหรียญทองค่ะ ในการนี้นะคะต้องขอบคุณกรุงเทพมหานครที่เห็นความสำคัญในการจัดการศึกษาในเรื่องของ STEAM Education และ Unplugged Coding ให้นักเรียนพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้นค่ะ